Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ นะครับกับ Circle to Search นะครับ โอ้โห อันนี้มันแบบว่าสุดยอดมากๆ เทพมากๆเลยครับ ตอนนี้ Samsung ก็ได้เปิดตัวโทรศัพท์ Galaxy S ยี่สิบสี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใครที่เล็งอยู่สนใจนะครับ ก็เข้าไปจองกันได้เลยนะครับ นับตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับ มันมีฟังก์ชันนึงนะครับ เรียกว่า Circle to Search นะครับ มันสะดวกมาก ปกติแล้วเวลาเราจะ search หาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องไปพิมพ์ใน Google ใช่ไหมครับ พิมพ์แล้วก็ไล่หาไล่อ่านไล่อะไร แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์อันนี้มันเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ Samsung กับ Google นะครับ ก็จับมือกันนะครับ พัฒนาตัวนี้จนถึงเรียกว่า Circle to Search ประมาณว่าคุณเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นรูปอะไร เห็นรูปต้นไม้ เห็นรูปแจกันหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแบบ เอ้ย อยากได้อันนี้จังเลย มันเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ คุณแค่ Circle แค่นั้นเองนะครับ เอ ไอ จะทำการ Search ให้คุณเรียบร้อยเลย โอ้โห มันสะดวก มันรวดเร็วมากนะฮะ โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ระบบนี้เทคโนโลยีนี้นะครับ เขาก็ประกาศเลยนะครับ ที่งานว่า Android only นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ iPhone อยู่ที่ใช้ Apple อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า Apple พอเขาออก iPhone สิบหก ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วจะมีอะไรที่ว้าวไหม มีอะไรมาแข่งกับเขาทางนี้ไหมที่มันจะสู้กันได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมารอตามกัน คุณที่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามคลิปต่อๆไปได้ที่นี่ครับ Buddy Creation ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.